สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 17 มกราคม 2566 นะครับ วันนี้ลอตเตอรี่ก็จะออกนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้เป็นวันครูนะครับเรามาดูนะครับความเปลี่ยนแปลงของเซตกันนะครับ วันนี้ก็ยังคงบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงภาคเช้าอยู่นะครับ ก็บวกอยู่ 0.14 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,685
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก 720T นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
MAI นะครับ ตลาด MAI ก็บวกขึ้นไป 1.48 จุดนะครับ ราคาเงินบาทก็อ่อนค่าขึ้นมานะครับ อยู่ที่ 33 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนเงินเยนก็แข็งค่าอยู่ที่ 128.70 เยนต่อดอลลาร์นะครับน้ำมันนะครับก็เป็น spot ก็ยังคงเกิน 80 ดอลลาร์นะครับ ก็บวกขึ้นไป WTI ก็บวกตามนะครับ แต่ก็ยังคงต่ำกว่า 80 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ราคาต่างๆก็มีราคาทองคำนั้นก็มีการย่อตัวลงมาหลังจากที่ขึ้นไปชน 1,920 ก็มีโอกาสที่จะ sideway อยู่บริเวณ 1,900 นี้ไปสักระยะหนึ่งก่อนที่จะ sideway down ลงมานะครับ เราต้องเรียนให้ท่านทราบก่อนนะครับว่าจังหวะของการขึ้นการลงมันไม่แน่ไม่นอนนะครับ ราคาเมื่อมีขึ้นก็ต้องมีลงนะครับ แล้วเมื่อมันลงเสร็จมันจะพุ่งขึ้นไป 2,000 นะครับสลับตัวราคาทองเราต้องเรียนให้ท่านทราบตามลักษณะนะครับทีนี้เราจะเข้าไปดูการสแกนหุ้นของเรา เพื่อนำมาใช้ในการเก็งกำไร ตัวนี้เราจะสแกนได้จากนะครับจากตลาดเซ็ตแล้วก็ตลาด MAI นะครับ โดยใช้ close up นะครับก็ใช้ EMA 3 วันมากกว่า 5 วัน หมายว่าในการสแกนตัวนี้ต้องมี EMA 3 วัน แล้วก็มากกว่า 5 วัน เขาเรียกให้มันรวดเร็วหมายว่าเราจะจังหวะของช่วงเป็น day trade นะครับ เราเอาแบบสั้นๆนะครับ แล้วก็ในจังหวะ 5 วันนี้มันต้องมากกว่าเส้น 200 วันนะครับ ลักษณะนี้แล้วก็ราคาตั้งแต่ 5 บาทลงมานะครับ สแกนตั้งแต่ 5 บาทลงมา แล้วก็ต้องมี EMA 5 คือมี volume กว่า EMA 5 วันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมี volume มากกว่า volume ก่อนหน้านะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือมี RSI ตั้งแต่ 50 ถึง 70 นะครับ แล้วก็เรียงเป็นราคามากลงมาหาน้อยกด save แล้วกด run screen ทั้งหมดก็จะออกมาเรียงระดับให้ท่านเห็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ตัวที่น่าจับตาก็คือตัวที่น่าระวังนะครับ ตัวที่ควรจะระแวดระวังให้ดีนะครับ ตัว ITD นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเซียนรุ่นเก่านะครับ มีเหมือนกับเป็นเจ้าเก่าๆนะครับ ยังคงรักษาตัวนี้เอาไว้นะครับ ทั้งหมดที่เราสแกนออกมาเนี่ย ทั้งหมดนี้เป็นจังหวะขาขึ้นแล้วก็เป็นกำไรนะครับ ยกเว้นตัวเดียวก็คือตัว ITD นะครับ ITD ตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่ผลการดำเนินงานหรือ F45 นะครับ บอกว่าเขาขาดทุนนะครับและแถมยังขาดทุนเยอะด้วยนะครับ มโหฬารทีเดียวแต่ทำไมราคามันถึงมีเขาเรียกอะไรมี indicator สวยงามนะครับทั้งหมดหุ้นทั้งหมดนี้ที่เราสแกนออกมาแต่ก่อนที่เราจะไปดูหุ้นดีๆคือหุ้นตัวอื่นนี่ดีหมดเลยนะครับ TCL นี่ก็กำไร PYLON ก็กำไร KTMS นี่ก็เพิ่งเข้ามาแต่ก็กำไรนะครับ ตัวนี้เราไม่พูดถึงนะครับตัว Rapid P เนี่ยแล้วก็ตัว ITD นี่ตัวนี้ควรระวังนะครับเราจะมาแนะนำตัว ITD ให้เข้าใจกันก่อนนะครับเราเข้าไปดูนะครับว่า เขาควรจะระมัดระวังเขายังไงนะครับ จังหวะของเขาดีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับดู indicator ทุกอย่างของเขานี่ดีมากราคาก็พุ่งขึ้นไปนะครับแล้วแถม พุ่งขึ้นไปไม่พอแล้วก็มีการปล่อย ชาวดอยเอาไว้เพราะฉะนั้น หุ้นแบบนี้เราต้องมาบอกให้นักลงทุนระแวดระวังเอาไว้นะครับเพราะอะไรครับเป็นหุ้นที่ มีเจ้าประจำหรือมีเขาเรียกมีเจ้าใหญ่ขาใหญ่นะครับชอบเล่นตัว ITD ตัวนี้ท่านต้องไปลองสืบดูนะครับว่าขาใหญ่ทำไมเขาต้องชอบเล่นตัวนี้นะครับเขาจะค่อยๆออกตัวนี้ก็คือเขาก็ต้องมีการดึงราคาขึ้นไปก่อนนะครับเราก็ค่อยๆเหวี่ยงราคาลงมานะครับตัวนี้ อันนี้คือผิดปกติแล้วนะครับมีวอลลุ่มขึ้นไป แล้วก็ย่อแล้วก็ ล้างลงมานะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับประเด็นก็คือว่าท่านต้องระวังยังไงนะครับเพราะเขาจะลากขึ้นไป แล้วเขาก็จะปล่อย คือลากขึ้นไปแล้วทำกำไรแล้วก็จะออกจากหุ้นตัวนี้นะครับเขาจะดึงขึ้นไปแล้วขายจะปริมาณเยอะๆเลยนะครับเหมือนกับ เขาเรียกทำรอบนะครับคือลากขึ้นไปแล้วก็ขายปริมาณแล้วก็ลินเทขายนะครับให้กับนักลงทุนเพราะว่าเขาได้ทำ indicator ทุกตัวนั้นให้ขึ้นไปนะครับให้ มี MACD นะให้ ลากขึ้นไปเพื่อโชว์นักลงทุนว่าเป็นสวยงามนะครับแล้วก็ RSI ก็อยู่แค่ตรงนี้ ถือว่าสวยงามนะครับแต่ประเด็นคือมันเป็นจุดสูงสุด overbought แล้วนะครับทีนี้เขาก็จะค่อยๆระบายราคาออกมานะครับแล้วก็ราคาก็ร่วงลงมาก็ทิ้งชาวดอยไว้ด้านบน ตัวนี้ก็ต้องถ้านักลงทุนต้องรู้ว่าถ้าเข้าไปนะครับ ท่านจะต้องติดดอยนะครับท่านต้องรีบออกทันทีอันนี้เรามาเตือนท่านไว้ก่อนนะครับ เพราะสาเหตุอะไรเราจะให้ท่านดูนะครับว่า สาเหตุของเขานั้น มาจากอะไรนะครับแม้ว่าวันนี้ตอนนี้จะเป็น buy volume นั้นเยอะนะครับ ท่านคิดว่าท่านยังคงปลอดภัยแต่จริงๆแล้ว ราคานี้ยังไม่ปลอดภัยแล้วก็ ทุกท่านเข้าต้องระวังนะครับเพราะว่าเขาบวกขึ้นไปแล้วก็เขาก็ย่อตัวลงมานะครับสาเหตุนั้นเราต้องไปดูนะครับว่าดูเหมือนเขาจะมีโครงการอย่างงู้นอย่างนี้แต่ว่ามันเป็นการลงทุนนะครับกว่าที่เขาจะได้เงินกลับมาแล้วก็ลงทุนกับราชการนี่กว่าจะได้เบิกกว่าจะได้อะไรกว่าเงินจะได้ออกมาจากราชการได้นี่ ไม่มันต้องรอไปอีกเสร็จโครงการตรวจสอบอนุมัติอะไรเสร็จก็ต้องยาวนะครับหมายว่ากว่าจะได้เงินกลับเข้ามาใน ในบริษัทนี้มันนานแล้วก็มันจะต้องใช้จ่ายนู่นนี่อะไรหลายสิ่งหลายอย่างของบริษัทที่เป็นผู้รับเหมาย่อมเข้าใจดีนะครับ แล้วกว่าจะได้มาสรุปรวบยอดเป็นกำไรนี่มันยากเลยนะครับเราเข้าไปดู F45 ของเขานะครับ แล้วเราจะเข้าใจว่าทำไมราคามันถึงพุ่งขึ้นไปเพื่อดึงเมาขึ้นไป บนดอยนะครับเห็นไหมครับว่าเป็นยังไงครับ3ไตรมาสที่ผ่านมา ขาดทุนอย่างกระเจิงนะครับลงทุนไปเยอะแยะแต่ว่า ยังไม่ได้กำไรกลับมาแล้วก็คือเบิกมาเงินก็หายเบิกมาก็ขาดทุนนะครับแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินเขานะครับนี่ดูนะครับ3ไตรมาสที่ผ่านมาคือปี64นั้นขาดทุนอยู่ 850,000 ปี65นั้นขาดทุนอยู่3 ล้าน 2นะครับเมื่อเทียบก่อนหน้าก็คือปี64ขาดทุนอยู่ล้าน 2ปี65ขาดทุนอยู่ล้าน 6มันขาดทุนมาโดยตลอดนะครับ ถามว่าหุ้นนี้แล้วก็ ของตัวอิตาเลียนไทยนะครับเราไม่ได้มาบูลลี่ของเขานะครับเพียงแต่ว่าเราดูลักษณะของเขานะครับว่าไม่มี PE ไม่มี yield และไม่มีการปันผลครับ DPS ไม่มีนะครับแม้ว่าธุรกรรมในการราคานี้เขาจะมีเจ้าประจำคอยรักษาตัวนี้ให้ราคามันโดดขึ้นมาตลอดเวลานะครับ เพราะนั้น3เดือนที่ผ่านมายังคงบวกอยู่แค่ 6% 1 เดือนก็บวกไป 9% เพราะว่าเขาต้องทำดีดราคาขึ้นมาก่อนที่จะโดดหนีนะครับ แล้วก็1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป2นะครับดังนั้นท่านดูนะครับว่า EPS นี่ยังติดลบเลยนะครับลบ 0.61 หมายว่าขาดทุนกระเจิงกระจายนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เราถึงให้ท่านนักลงทุนทั้งหลายนะครับ ระมัดระวังให้ดีวิเคราะห์ให้ดีนะครับว่าแต่นะครับแต่ถ้าเกิดเขาพลิกกลับมาทำกำไรนี้ไตรมาสต่อไปนี้ก็ถือว่าราคาจะพุ่งกระโดดราคาจะไม่ใช่แค่2บาทจะไป3บาท4บาทแต่ว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า ราคาจะเป็นไปได้อย่างไรนะครับต้องเข้ามาดูนะครับ ราคาอยู่ๆเขาพุ่งขึ้นไปสูงแบบนี้นะครับอยู่ๆก็พุ่งขึ้นไปสูงแบบนี้ MACD หรือว่า Indicator ทุกตัวล้วนบวกนะครับแต่ว่านักทุนต่างประเทศเริ่มออกนะครับนักทุนต่างประเทศออกนักทุนชาวไทยเข้านะครับ เพราะว่าตลาดรับทราบการที่เขาฉุดราคาขึ้นไปตลาดรับทราบปุ๊บราคาก็ ค่อยๆไซด์เวย์มาด้านข้างก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปเป็นเฮือกสุดท้ายนะครับพุ่งขึ้นไปเป็นเฮือกสุดท้าย นักทุนรายใหญ่ก็กระโดดออกส่วนนักทุนรายย่อยกระโดดเข้าไปเป็นชาวดอยอันนี้ก็คือว่ามันเป็นกลยุทธ์ของนักทุนเจ้าใหญ่ๆ ที่เขาเฝ้าอยู่นานแล้วนะครับเขาก็จะหาทางออกนะครับเราก็ดูนะครับว่า จังหวะของเป็นที่นี้แล้วเขาขาดทุนอย่างโมโหลานแบบ3ล้านมากขนาดนี้นะครับแล้วเขาจะกลับมาได้ยังไงนะครับเราก็ดูการปฏิบัติงานของเขาไม่ว่าจะเป็นที่เขารับเหมาไว้ได้นะครับของ ITD นะครับมี มีแนวโน้มว่าจะอีกยาวนะครับกว่าจะได้เงินราชการกลับเข้ามาในระบบนะครับกว่าจะทำกำไรกว่าจะอะไรหลายอย่างนะครับกำไรของเขานะครับกว่าจะกลับเข้ามากว่าจะคืนตัว แต่ที่มันเป็นพุ่งขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าของเขาที่อยู่ในที่ซื้ออยู่ในนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าที่ ควบคุมราคาก็พยายามจะ control ให้มันพุ่งขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมา แล้วก็ทำกำไร แล้วก็พุ่งขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมา แล้วก็ต่ำสุดก็ขึ้นสูงสุดตาม pattern ของเรานะครับ ว่าเขาเป็นเจ้าที่ อยู่ในฝังตัวอยู่ในตัวนี้มานานนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ control ทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับ ให้มันขึ้นไปแล้วก็ลงมาขึ้นไปแล้วก็ลงมาสุดท้ายแต่จริงๆราคามันก็ยังคงประคองตัวกันอยู่นะครับ แต่ว่าประเด็นคือถ้าเกิดท่านจะทำกำไรในหุ้นตัวนี้ ท่านต้องรู้จักหุ้นตัวนี้จะดีๆนะครับ หมายว่า ท่านต้องมีชั้นเชิงนะครับ ท่านต้องมีเทคนิคนะครับ แล้วราคามันก็ยังคงเสมอตัวและ sideway ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ท่านนักลงทุนต้องควรวิเคราะห์ให้หนักเลยนะครับ กว่าจะที่จะคิดลงทุนเข้าไปลงทุนนะครับ เพราะว่าเขาขาดทุนอย่างรุนแรงนะครับ บางทีเราต้องดูให้ละเอียดนะครับว่าเขามี fundamental ยังไง มีผลการดำเนินงานยังไง ถึงจะไม่ได้จะมาตอบราคาของหุ้นนะครับ จะทำกำไรยังไงนะครับ แม้ว่า indicator จะสวยงามนะครับ ทุกตัวนะครับ indicator อยู่ในจุดที่บ่งบอกว่า จะเป็นจังหวะขาขึ้น แล้วก็ตัวนี้ก็ใกล้ๆจะ overbought นะครับ เราก็ต้องเตือนท่านนักลงทุนก่อนนะครับ ท่านต้องระมัดระวังให้ดี ถ้าเกิดท่านทำกำไรได้แล้ว ท่านควรจะออกนะครับสำหรับตัว ITD นะครับ ดูไฮไลท์ทั่วไปก็จะเห็นจังหวะของเขานะครับว่ามันถึงแม้ว่ามันจะค่อยๆทำกำไรให้นะครับ แต่ว่า ถ้าดูภาพโดยรวมของเขานะครับ ไม่มี PE ไม่มี yield ไม่มีผลการปันผลนะครับ ไม่มีการปันผล ก็เล่นเล่นรอบอย่างเดียวนะครับ ขายทำกำไรอย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีข่าวดีมาเรื่อยนะครับ รับงานโครงสร้างโครงการเกือบ1,400 ล้าน แต่ว่ามันต้องมีการลงทุนนะครับ ลงทุนไปเสร็จแล้วจะได้กำไรกลับมาเมื่อไหร่ เพราะว่าเป็นส่วนราชการนี้ เบิกนี่แต่ละอย่างนี้โอ้โหยุ่งยากมากนะครับ คือเขาก็มีเงินในอนาคตเหลืออีกเยอะ แต่ประเด็นก็คือว่ากว่าจะได้เงินในอนาคตกลับเข้ามาในระบบแน่นอนว่ามันต้องมีหนี้มีสินอะไรกันมากมายนะครับ แล้วก็ขาดทุนย่อยยับอะไรพวกนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นทางด้าน construction นะครับที่เรานำมาเตือนให้ท่านเข้าใจกันก่อนนะครับ ถ้าจะเล่นหุ้นพวกนี้นะครับ เข้าใจว่าถ้าเกิดท่านจะไปลงทุนตัวอื่น มันน่าจะได้กำไร ก็มีจังหวะที่ได้ผลตอบแทนด้วยมีการปันผลด้วย ท่านควรสแกนอย่างที่เราแนะนำให้ท่านว่า 1 สแกนหุ้นจาก เงินปันผล 2 มีราคาที่เป็นบวกนะครับ ตัวนี้มันจะได้หลายเด้งนะครับ เพราะว่าในการสแกนนั้น เราทำได้หลายวิธีและมีเทคนิคของเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ลอง ลองทำดูแล้วก็ลองนำไปใช้ดูนะครับทีนี้เราจะมาดูหุ้นต่างๆที่เหลือนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่บ่งบอกว่าขาดทุนย่อยยับแต่ราคาหุ้นยังพุ่งขึ้นนะครับทีนี้เราจะไปดู TTCL นะครับว่าทำกำไรได้ต่อเนื่องแล้วราคาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับไปดูไฮไลท์ก่อนเลยนะครับไฮไลท์ก่อนเลยก็ดูที่เขา PE แค่ 4.44 เท่านะครับแม้ว่าไม่มีปันผลนะครับแต่ก็ยังคงสามารถที่ทำกำไรได้ต่อไปนะครับว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์และการก่อสร้างนะครับไปดูที่ F45 ของเขานะครับเราจะเข้าใจว่าบริษัทนี้นั้นทำกำไรมาแบบไหนอะไรยังไงนะครับดูที่ F45 ของเขานะครับโอเคเกาะเคาะเข้าไปที่ F45 นะครับก็เห็นว่าปีนี้เขาก็ทำกำไรกลับขึ้นมาเป็นทั้ง 500,000 นะครับจากปี 64 นั้นทำกำไรเป็น 150,000นะครับแล้วก็ก่อนหน้าก็แม้ว่ากำไรจะน้อยแต่พอไตรมาสนี้กำไรพลิกกลับมาบวกมโหฬารจำไว้นะครับหุ้นใดก็ตามที่มีก่อนงวดก่อนหน้านั้นเป็นลบหรือว่าทำกำไรได้น้อย แต่ในงวดถัดมาล่าสุดพลิกกลับมากำไรเป็นมากแบบมโหฬารแบบนี้ ราคาหุ้นจะพุ่งขึ้นไปทันทีถ้าตลาดรับทราบถ้าผู้คนในตลาดรับทราบราคามันจะพลิก แล้วก็ทำให้ราคานั้นพุ่งขึ้นไปอย่างตัวนี้นะครับเราก็เข้าไปดูกันครับว่าแนวโน้มของเขานั้น มี buy volume อยู่ 54% แล้วก็ sell 44 นะครับดู bid offer เล็กน้อยระดับ 200,000 นี่ก็ถือว่าเล็กน้อยนะครับเข้าไปดูเห็นไหมครับว่าราคาเขาพุ่งยังไงครับหลังจากที่ทราบว่า ค่อยๆมีทิศทางในการทำกำไรขึ้นมานะครับก็จะเห็นว่าจังหวะของเขาก็คือจากต่ำสุดพุ่งขึ้นไปสูงสุดทะลุทะลวงพุ่งเลยเส้น200วันขึ้นไป แล้วก็มีโอกาสที่จะ sideway ต่อไปนะครับแต่ช่วงจังหวะนี้คือเขาขึ้นไปถึงใกล้ๆ overbought ก็เลยต้องย่อตัวลงมาให้ท่านเห็นว่าการปฏิบัติการของเขานั้นจากสูงสุดก็ลงมาต่ำสุดต่ำสุดก็ค่อยไปขึ้นไปสูงสุดพอสูงสุดเสร็จเขาก็จะ sideway ลงมาต่ำสุดนะครับแต่ว่าในจังหวะนี้คือเขามีเส้น200วันอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ย่อลงมาชนเส้น200วันแล้วก็สวิงตัว sideway อยู่ด้านข้างเพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปเพราะฉะนั้นตัวนี้ราคาก็จะมีค่อยๆบวกขึ้นไปที่ใกล้ๆ5บาทนะครับตัว TTCL นะครับถ้าดูจาก indicator ก็เป็นขาขึ้นนะครับขึ้นมี volume เข้า volume นักทุนต่างประเทศก็ ทยอยเข้าเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ยังคงจะค่อยๆทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนได้ในอนาคตราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปแต่ตอนนี้คือถึงจุดสูงสุดของเขาเขาก็จะค่อยๆ sideway ลงมาด้านล่างชนเส้น200วันแล้วเด้งกลับขึ้นไป ทำกำไรให้ท่านอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้ท่านอาจจะได้กำไรเล็กน้อยนะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็ทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนได้อันนี้คือตัว TCL ให้เราให้ท่านดูตัวแรกก่อนตัวนี้ก็มันขึ้นก็ไม่น่าแปลกใจเพราะว่ามันเป็นไปตามระบบของเขาคือถ้ามีกำไรราคาหุ้นก็ขึ้นนะครับเอาจากการขึ้นนั้นก็ทำกำไรให้กับทุกท่านนะครับ มาตัว PYLON นะครับก็เข้าไปดูใน view code ก็เช่นเดียวกันนะครับคือลักษณะของเขาก็คือ มีการปันผลหรือว่าอาจจะเป็น ทำกำไรมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เราไปดูที่ F45 ของเขานะครับ F45 ครับบอกผลว่าผลการดำเนินงานนั้น ปีนี้ก็ ทำกำไรมาได้เยอะกว่าปีก่อนนะครับ ปี 64 ก็ 22,000 ปี 65 ก็101,000นะครับ แล้วก็ปีก่อนหน้านั้นก็คือปี 64 นั้นก็ได้ 3 ล้านไอ้33 นะครับ 333 37 นะครับ ส่วนปี 65 ก็ได้ 41,000นะครับ ก็ถือว่ากำไรเป็นมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในการที่จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปของ PYLON นะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็ย่อตัวลงมานะครับ ก็ถ้าเกิดตลาดรับทราบว่า PYLON นั้นก็ทำกำไรมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ราคามันก็จะ ค่อยๆสวิงขึ้นไป เราลองไปดูไฮไลท์นะครับว่าเขามีนะครับมี PE เพียง 26.76 นะครับ มี U อยู่ 1.26 แล้วก็มี EPS อยู่ 0.16 แล้วก็มีการปันผลอยู่ที่ DPS อยู่ที่ 0.06 นะครับ ก็ถือว่าเป็นรับเหมาก่อสร้างรากฐานนะครับ ก็ยังคงแบ่ง กำไรกลับคืนมาให้กับทุกท่านนะครับ ดูลักษณะของการ ดำเนินงานทั่วไปนะครับของ ราคาก็แทนให้เห็นว่าจังหวะของเขานั้นทำกำไร เพราะนั้นราคาก็เลยพุ่งขึ้นไปนะครับ ตลาดรับทราบเสร็จก็เพื่อเมื่อขึ้นไปถึงจุดสูงสุดก็จะค่อยๆ sideway ลงมา แล้วก็ชนเส้น2รายวัน แล้วก็ดีดกลับขึ้นไป มันเป็นลักษณะของหุ้นขาขึ้นนะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะการขึ้นลงของ RSI ก็คือขึ้นไปชน overbought แล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ MACD ก็กำลังชี้ขึ้น volume ก็เริ่มเข้ามานะครับ แต่นักทุนต่างประเทศก็เริ่ม ขายออกหลังจากที่เขาเข้ามาตั้งแต่บริเวณนี้นะครับเขาก็ทำกำไรไปรอบหนึ่งก็ย่อตัวแล้วก็ทำกำไรอีกรอบหนึ่งก็ ถึงจังหวะที่เขาพอใจนะครับเขาขายทำกำไรเรียบร้อยเขาก็โบกมือ bye bye หุ้นตัวนี้ไป ก่อนที่จะมาเล่นรอบอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นว่านักทุนต่างประเทศก็เข้าเป็นระลอกนะครับ เห็นไหมครับเขาเข้ามาตรงนี้ พอตรงนี้ ทำกำไรตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาก็ออกไปเขาก็เทขายกันออก ก็ทำกำไรเป็นอย่างนี้เป็นรอบๆไปสำหรับนักทุนต่างประเทศนะครับคุณชาวไทยก็เข้าเป็นรอบๆเช่นเดียวกัน แล้วก็ท่านที่เป็นชาวดอยก็มักจะเข้ารอบที่เป็นชาวดอยนะครับพอเข้าไปก็เป็นชาวดอยก็โดนเขาทิ้งเอาไว้นะครับท่านก็เป็นเครื่องมือของเขานะครับสำหรับท่านนักทุนที่เล่นใหม่ๆ และยังไม่เข้าใจก็เข้าไปเป็นชาวดอยนะครับก็รอในจังหวะถัดไป แต่ว่าเขาก็ยังมีโอกาสที่จะลงจากดอย เพราะว่าจังหวะของมัน sideway up ขึ้นไปเขาก็ยก low ทำ new high ยก low แล้วทำ new high นะครับ ก็จะยก low แล้วก็ทำ new high ถัดไปนั่นก็เป็นชาวดอยอยู่ชั่วครู่ชั่วยาม แล้วก็ลงลงก็คือพอมันขึ้นไปใกล้ใกล้ถึงยอดดอย ท่านก็ขายนะครับ ก็เหมือนกับว่าเป็นชาวดอยตลอดเวลา คือมันจะไปขายไปถึงที่จุดเป็นออกจากดอยได้ ท่านก็ออกจากดอย พอออกจากดอยเสร็จ ราคามันก็พุ่งขึ้นต่อไป ท่านก็มันก็เป็นวัฏจักรของชาวดอย ก็เป็นอย่างนี้นะมนุษย์ดอยก็คือว่าราคาสูงสูงชอบเข้าไปนะครับ พอราคา จะทำกำไรท่านก็ออกก่อนนะครับ ก็จะเป็นเช่นนั้นนะครับสำหรับชาวดอยนะครับก็คือ ต้องเข้าก่อนเข้าเป็นตอนเข้าเป็นชาวดอย ตอนออกก็เป็น เขาเรียกอะไรเป็นออกก่อนเพื่อนเหมือนขายหมูทิ้งไปประมาณนี้นะครับเรียนให้ท่านทราบเพื่อให้ท่านจดจำ สิ่งที่ท่านเป็นชาวดอย ท่านจะได้เลิกเป็นชาวดอยนะครับนี้ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ TK TK K KTMS นะครับ KTMS ก็จังหวะของเขาก็คือหลังจากที่เปิดขึ้นมานะครับ ราคาก็ร่วงนะครับร่วงก็ยังคงดีกว่า แต่ประเด็นก็คือว่าจังหวะก็จะค่อย sideway up ขึ้นไป ตัวนี้จะไม่ค่อยมี indicator ใดๆ เพราะว่าราคาเขาเพิ่งเปิดเข้ามาแต่เราก็จะดูภาพโดยรวมให้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ลักษณะของเขาก็ราคาก็ sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ยังคงเก็งกำไรได้ มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปที่บาท70นะครับ ตอนนี้ราคารับอยู่ที่ 4.16 อันนี้ท่านนักลงทุนต้องพิจารณาดูดีๆนะครับ อย่าเพิ่งรีบผลีผลามเข้าไป ท่านยังมีหุ้นตัวอื่นๆให้เล่นอีกเยอะนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ท่านยังมีหุ้นที่มีหุ้นอีกหลายตัวที่อยู่ในตลาดที่เรายังไม่ได้นำมาเรียนให้ท่านทราบ เพราะฉะนั้น ถ้าเราดูจากตัวนี้ก็จะเห็นว่า 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 8%เท่ากับ 1 เดือน แล้วก็ 1 อาทิตย์ คือเขาก็เพิ่งเข้ามาไม่ถึงเดือนนะครับ แล้วมี PE อยู่ 48 เท่านะครับ ยังไม่มีการปันผลไม่มีอยู่ใด ๆ เพราะว่าเขาเพิ่งเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นธุรกิจที่ทุกคนให้ความสนใจนะครับ เพราะว่าเป็นธุรกิจให้บริการฟอกเลือด ฟอกไตเทียม เครื่องไตเทียมอะไรต่างๆนานา ถ้าไม่มี โปรแกรมหรือการรักษาที่เด็ดขาดหรือเฉียบขาดก็ยังคงต้องขายเครื่องมือพวกนี้ก็ยังคงต้องขายได้นะครับ เพราะฉะนั้น เครื่องมือพวกนี้ก็จะต้องค่อยๆทำกำไรเข้าไปเรื่อยๆนะครับหลายคนถ้าเกิดใครก็ต้องเป็นเกี่ยวกับไตเกี่ยวกับเลือดแต่อะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องใช้พวกนี้ก็ต้องค่อยๆ มีราคาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเรามองถึงอนาคต ราคาก็จะค่อยบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับท่านนักลงทุนครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เรา นำมาให้ท่านได้ ทราบนะครับ ว่าหุ้นแต่ละตัวที่เราสแกนเข้ามา เมื่อเราสแกนเจอเราก็ต้องจับตาดูแล้วก็ แนะนำท่านนักลงทุนว่าควรจะระมัดระวังนะครับ อย่างตัวนี้ก็คือเข้าเป็นชาวดอยนะครับ เขาก็เทขายทิ้งลงมานะครับ จังหวะนี้ก็คือ เหมือนกับว่ามันถึงจุดที่ สูงสุดของ RSI ก็คือจุด overbought นะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะเทขาย ท่านก็ต้องระมัดระวัง ถ้าเกิดท่านเป็นหรือว่าท่านมีหุ้นอยู่ในมือ ท่านก็ต้องบริหารความเสี่ยงให้ถูกต้องนะครับท่านนักลงทุนครับ ด้วยความห่วงใยต่อท่านนักลงทุนทั้งหลายนะครับ ท่านก็พิจารณาดูนะครับ เราก็ยังมีหุ้นที่ควรจะเล่น หรือเรามีทุนที่จะเล่น เราก็ต้องไปหาหุ้นที่มัน ถ้าฝากเอาไว้หรือซื้อเอาไว้ก็มีผลตอบแทนนะครับ อย่างนั้นมันจะดีกว่านะครับ ก็เรียนท่านให้ทราบนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็พิจารณานะครับ แล้วก็จะลงทุนต่อหรือยังไงก็แล้วแต่ทุนนะครับด้วยความเคารพนะครับ ก็มันเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับดังนั้นก็อย่าเชื่อเรา <laughs> อย่าเชื่ออย่าฟังเราแล้วกัน ให้ท่านเป็นผู้ตัดสินใจเอง เพราะท่านเป็นผู้บริหารทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ขอฝากช anel นี้เอาไว้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามากราบพระคุณขอบพระคุณอย่างสูงนะครับพบกันในคลิปถัดไป
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.